เอ ดูทรงแล้วนะเป็นนกกระทงนะขอดูหน่อยดิ เอ มาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยนายจริงก็มา มาเลย เออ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 มึงไม่นะแอะ อร่อย เอาไปนี่รางวัลนี่แบบเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย มึงเห็นความลับของกูแล้วนี่นะ เอาไปตาย โล่งเลย หวัดดี เด็กเจ้าเก่าเอง มึงโยไข่กูเนี่ยหน้าต่างมึงไม่รอดแน่สามผู้เล่น ช่วยกูด้วย มึงไงต้องตาย ไปแล้ว
You what?
กูจะไม่ยอมให้มึงทำลายผู้เล่นอีกต่อไป มาจริงก็มาตะปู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  กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย ไปดีกว่าเพื่อน เอ้ยทำไมยังไม่ไปซื้อเหนียวไก่ให้ฉันอ่ะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปซื้อให้แหละ เออ เสียงอะไรอ่ะ เออช่วยด้วยที ไม่นะแฟนฉันแกทำไมแฟนฉันแกต้องโดน มาจริงก็มา มันจังหวะเนี้ยแหละไปเลยเพื่อน ทำไมมันแข็งยังวะเฮ้ยเสียงอะไร คิมจะหนีไปได้เหรอเฮ้ยไม่นะ ไปกันเถอะยันหนีโอพิล่าดีกว่า กูจะไม่มามึงทำลายอะไรอีกต่อไปไอเวน แม่พ่อค้ามีปืนเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยนะโอ้ฉันรวยแล้วได้เลยเพื่อนไอ้เหี้ยกูช่วยแก มันกำลังจะมาแล้ว ยิงมายิงมายิงมาเอ้ยทำไมมันเก่งจังวะเอ้าชิบหายแล้วหมด ลูกกระตากู มึงจะหนีไปไหน เฮ้ยนก อะไรมึงเป็นคนที่จะต้องตายกับกู
Okay.
เฮ้ยตอนนี้ไปได้ละแม่งก็ตายหาไปแล้วก็ลองเอ๊ะสงสัยคิดไปเอง